สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความนะคะ จากคนรักเก่าของธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำก็คือกรกฎ มีน แล้วก็พิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย ส่วนวันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทาง แล้วก็แง่คิดจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้นะคะ มารับชมรับฟังกัน คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ หมอมินจะอ่านตามไพ่ของหมอออกมาเท่านั้น ใบแรกของคุณดาไนท์ถือถ้วย หมอว่ามีใครมาง้อคุณแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยไนท์ถือถ้วย หรือคุณกำลังง้อใครอยู่ไหมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็นะคะ5ดาบที่ผ่านมา5ดาบเปลี่ยนไปห่างเหินนะคะ ไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ หรือขัดแย้งก็ได้นะคะ5ดาบ บางคู่บางกรณีหมอมินว่าคุณก็คงเคยคาดหวังสีไม้เท้า ที่จะมั่นคงที่จะแต่งงานหรือไม่ทุกคนนั่นแหละค่ะหมอมินว่าคบแล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะมั่นคงกับเขา แต่ดูตัวเขาหรือบางท่านเป็นครอบครัวเราก็ได้นะคะ แต่ตัวเขาดูนะคะ คุณเห็นไหม ถ้วยที่เรียงรายดูตัวเขานะคะ อ๋อเลือกอะไรดี บางคนนะคะ เจ้าชู้เติมไม่เต็ม มองหาสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยตรงนี้นะคะ ไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเนาะหรือคุณตกอยู่ในสภาวะที่เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนจีบ คนคุยเยอะหรือ นะคะบางคู่บางกรณีนะคะ จุดเริ่มต้นของบางคนที่ห่างออกไป ถ้าคุณดีแค่ไหนเขาก็เติมไม่เต็มเองอันนี้กรณีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก กรณีที่2เนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นปมเรื่องเราขัดแย้ง ความไม่เข้าใจห่างเหินนะคะ ไม่เติมเต็มมันเลยรู้สึกว่าเราลอง มองหาสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง หมอไม่ได้บอกดีนะคะ เนี่ยการหันหน้ามาคุยกัน การเปิดใจคุย ถ้ายังรักกันก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยถูกไหมคะตรงนี้นะ แล้วก็ซื่อสัตย์จริงใจอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หมอมินดูนิดนึงนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ใช่เรื่องของคุณไหม บางคนคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เป็นคนชอบสั่งชอบบอก ตีกรอบให้ผู้อื่นง้อใครไม่เก่งก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนต่างชาตินะคะ สองไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะเจอทางสายงานสายเพื่อน นะคะ ในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ของคุณนั่นแหละค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณเจอ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เทมเปอเรนต์ธนูลัคนาธนู ตุลลัคนาตุล ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถามว่าเป็นยังไงธาตุน้ำหมอมินบอกก่อนนะช่วงนี้ The Sun มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณ ที่ทำมานานนะคะ ที่คุณต่อยอดให้กับตัวเอง มีโอกาสได้รถคันใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมอันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะ ถ้าคุณอยากรู้ดวงของคุณจริงๆว่าใช่ของคุณ คุณต้องไปดูดวงส่วนตัว กับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าชื่นชอบเขาถูกจริต นะคะ ตรงนี้ เขาจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้แล้วก็ดูดวงได้แม่นขึ้น ธนูลัคนาธนูนะคะแล้วก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายบางคนอาจจะได้ต่อเติมบ้าน นะคะหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะ10เหรียญมีโอกาสได้เงินก้อน นะคะจัติกนะคะการเจรจาการค้าการขาย นะคะรอเซ็นสัญญาที่คุณรอเซ็นสัญญางานนะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ด้วยหรือรองานต่างประเทศต่างชาติมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะบางคน ออนไลน์ค้าขายก็ดีรับราชการก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะตรงนี้ มาดูที่ผ่านมากันนิดมันเด่นละเลยอ่านให้ ไนท์ถือเหรียญอันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกร10ถ้วยใครเคยอยู่กับใครเป็นสถานะแฟนไหมคะหรือครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้ว1ดาบนี่ธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุน7ดาบเนาะ2ถ้วยนะคะ3ไม้เท้า จัติกชาวตุลลัคนาตุล The Moon ชาวมีนลัคนามีน4ดาบ The World อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือบางคนก็ move on เป็นวงกลมกันมาแล้ว8ถ้วยนะคะ King ดาบ5ถ้วย Knight ถือเหรียญ King ถือเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหมอขออ่านทีละประเด็น ประเด็นแรกคุณอาจจะเป็นแฟนกันแล้วหรือพูดเรื่องอนาคตหรือแม้แต่เป็นครอบครัวแล้วความสัมพันธ์นี้หมอพูดเลยว่า เขามีพฤติกรรมที่เติมไม่เต็มนะคะ9ถ้วยอยู่ตรงนี้ นะคะแอบทำอะไรลับหลังอย่าลืมนะคะว่าความลับไม่มีในโลกหมอมินว่าคุณไม่ได้ไปเพิ่งจับได้ไปรับรู้นะคะว่าเขาทำแค่ครั้งเดียวหมอมินว่าเขา พอไปไม่ได้ดีนะคะไพ่5ถ้วยนี้ก็วนกลับมาเสียดายคุณมันก็เลยกลายเป็นว่า move on เป็นวงกลมวนลูปเดิม ไปไม่รอดไปไม่ได้ดังใจไม่มีใครดีเท่าคุณเพราะหมอเห็นอ่านจากความคิด The Empress คุณเป็นเบอร์หนึ่งคุณเป็นคนที่ใช่คุณเป็นคนที่ดูแลดี support ทุกสิ่งทุกอย่างบางคน support แม้กระทั่งเรื่องเงินทองความรู้สึกจิตใจซื่อสัตย์ ทั้งที่คุณมีเงินมีงานสวยดูดี นะคะตรงนี้นะมีวาสนามีบุญกุศลนำพาด้วยนะแทนที่แบบ นะคะนั่นแหละคนเราศีลไม่เสมอกันหรือบางคนนะคะหมอพูดเลยว่า มันเหมือนความสัมพันธ์เขาอยู่กับคุณละเป็นแฟนพอเขาไปเจอเขาอาจจะไปดีกว่าคนใหม่ นะอาจจะเป็นคนใหม่หรือคนที่ใกล้ตัวของเขา เพื่อนเก่าคนดีลเก่าก็ได้นะคะเขาแอบทำลับหลังแล้วล่ะแต่ยังมองอย่างที่หมอบอกว่าความลับไม่มีในโลกนะคะ หรือบางคนไปเจอเพิ่งไปจีบไปคุยนี่แหละเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย คุณบอกคุณเหนื่อยละ คุณเดินออกมาดีกว่าในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์และชัดเจนคุณอยากได้การเริ่มต้นใหม่ที่ดีการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปวิ่งเต้นหาความรักหรอกค่ะการรักตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะนั่งนิ่งๆบนบัลลังก์ของเราตัดจบออกไปเนี่ยคุณเคยให้โอกาสนะคะจัติกเนี่ยเห็นไหมคะมือถือดาบมือนึงถือตาชั่ง หมอมินว่าคุณเริ่มใช้เหตุผลกับความรักมากขึ้นพิจารณามากขึ้นว่าในความสัมพันธ์ใดหรือบางคนวนกลับมาคุณจะมีเหตุผลมากขึ้นเอ๊ะเขาจะดีขึ้นไหมมันใช่ไหมเราควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้คุณจะใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราเจ็บ บางคู่นะคะความสัมพันธ์อยู่ไกลกันเหมือนคุณรอเขาหันหลังให้แล้วเงียบนิ่งไป นะคะเนี่ยห่างไปนิ่งไปนะคะตรงนี้ คุณก็เคยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกนะคะต่อกันเนาะแต่ยังว่าละคนเราหมอพูดเลยนะคะใจคนเรายากอย่างถึงมันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะข้อความจากคนรักเก่าของธาตุน้ำ เด็กถือดาบนะคะหมอมินว่าเขาส่องคุณอยู่เขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ หรือยังแอบมองยังถามข่าวคราวเรื่องของคุณอยู่แปดไม้เท้าคือการอยากคุยการสื่อสาร นะคะ1เหรียญบางท่านนะคะเขาอาจจะไปดีลไปคุยกับคนใหม่แล้วมันไม่โอเคไม่มีใครเหมือนคุณหรอกค่ะคุณเป็น Empress ของเขาดูนะคะตกตำแหน่งความคิด และเป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ดีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง The Empress เนี่ยเป็นเทพธิดาในตำนานนะคะดาวศุกร์ดาววีนัส ขนาดเราอยู่ใกล้ใครทุกคนยังรู้สึกว่าเราเป็นคน เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักใครนะคะเราก็มีแต่ความรู้สึกดีๆให้นะคะตรงนี้ไม่มีใครแทนที่คุณหรอกค่ะ แต่คนเจ้าชู้มันก็เจ้าชู้อะไรไม่รู้จะให้ทำยังไงนะคะ พอไปไม่ได้ดีก็วนกลับมา10ดาบ นะคะตรงนี้ มีคนที่รู้สึกเจ็บหรือเข้าไปคุยกับใครมาแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปไม่รอดนะ10ดาบขนาดนี้แล้วก็ทำทีท่าทางนะคะมีโอกาสนะง้อคุณนะไพ่ตกตำแหน่งใบของคุณเนี่ยใบแรกเลย นะคะThe Lover เมถุนลัคนาเมถุนหนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงหนูนะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ2เหรียญคนคนนี้วนวนเวียนเวียนนะคะหมอบอกเลย กับคุณนั่นแหละนะคะ บางคนมีสภาวะที่มันไม่ใช่เมืองที่เรื่องที่3เสมอไป1ความไม่เข้าใจความขัดแย้งนะคะระหองระแหง เนี่ยค่ะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกันไม่ค่อยโอเคทัศนคติความคิดอะไรที่มันต่างกันแต่ถ้าไม่ใช่เขานะคะตีกันในหัวเลยความคิดตอนนี้นะจะเอายังไงดีวุ่นวาย ว้าวุ่น หรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นยกตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนคุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกเรามีปัญหากันด้วยทั้งที่เราอาจจะมีอยู่แล้วนะคะแทนที่มันจะดีขึ้นมันทับซ้อนอีกนะ นะคะ บางคนก็ความรักอยู่ไกลด้วยนะคะตรงนี้ สี่ถ้วยอะ The Tower แล้วก็ King เหรียญ มาดูนะคะเขาเป็นยังไงหมออ่านตามไพ่นะคะถ้า The Tower ขึ้นขนาดนี้หมอมินว่า เขาอาจจะไปดีลกับใครอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวคนในสายงาน เพื่อนเก่าคนดีลเก่าได้ด้วยนะคะหรือคนในสายงานนี่แหละค่ะ ถามว่าไปได้ดีไหม The Tower ขึ้นขนาดนี้ นะคะคงไม่ตรงกับทุกคนนะเนาะธาตุน้ำมีทั้งกรกฎมีนพิจิก นะหมอมินว่าเขาจบกับใครบางคนแล้วถ้าสมมติเขาคุยกับใครแล้วไปไม่รอด หมอมินว่าเนี่ยเห็นไหมไพ่มันขึ้นมาเลยเขาก็วนเวียนอยู่กับคุณเห็นไหมคะมาง้อคุณมาคุยกับคุณ นะคะแต่ว่าตัวคุณอย่าลืมนะคะ Justice เป็นใบที่6นะคะคุณจะชั่งใจด้วยเหตุผลคุณจะใช้เหตุผลมากขึ้นการชั่งใจหมายถึงว่าเอ๊ะเขาทำอะไรให้เราที่ผ่านมาเขาเคยขอโอกาสเรากี่รอบแล้วพฤติกรรมเขาดีขึ้นไหมเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมหรือเป็นเพราะไม่มีใคร support แล้วก็กลับมาหรือไปไม่ได้ดีก็กลับมาแล้วมันกี่รอบที่วนเวียนคุณก็จะเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นเราไม่ใช่เป็น ใครก็ได้ที่อยากจะกลับมาเราต้อง ยกโทษให้ตลอดไม่ใช่นะคะมันหมายถึงคุณจะมีเหตุผลมากขึ้นนั่นแหละ นะคะตรงนี้ Judgment เป็นไพ่เวรกรรมนั่นแหละ ทำยังไง กรรมหมอพูดนิดนึงนะคะ กรรมคือการกระทำนะคะที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ย นะคะมันก็คือผลของที่จะเกิดขึ้นทำดีไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเราทุกคน นะคะถูกไหม นะหมอพูดเลยนะการแก้กรรมพิธีกรรมไปเสียเงินเสียทรัพย์ไม่มีใครแก้กรรมให้เราได้นะคะ การแก้กรรมที่ดีที่สุดคือ มันผ่านมาแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้ทำได้คือสร้างความดี มีศีลมีธรรมนะคะถูกไหมแล้วก็ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนเราก็ทำให้มันถูกทำนองคองธรรมแล้วไม่ทำผิดอีก นะคะเท่านั้นแหละนะคะตรงนี้ The Lover นะคะตัวของเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนคุยคนจีบถ้าเขายังวนเวียนคุณแล้วก็มีอีกคนวนเวียนมองว่าคุณไม่เอาแล้วนะคุณตัดสินใจที่จะมูฟออกมา กรณีบางคนหรือกรณีบางคนนะเขาคุยกับใครแล้วไม่โอเคหมอมินว่าเขาเริ่มส่องคุณละ นะแต่กรณีบางคนอ่ะมันไม่ใช่สามเศร้าเลยค่ะปัญหาคุยไม่รู้เรื่องนะคะห่างกันไปเนี่ยอีโก้ก็หนักนะคะอยากง้อนะใจคิดนึงถึงอยากง้อนะอยากลื้อฟื้นนะ แต่ว่าได้แต่ส่อง นะกลัวสีฟอร์มก็มี ทีนี้มาดูกัน มาดูว่าเขาคิดยังไงก่อนที่จะดูเขาคิดยังไงมาดูว่าเขาข้อความจากคนรักเราเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะชาวธาตุน้ำ The Temperance เนาะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เขาอยากปรับตัวเพื่อคุณก็ได้นะยังหวงคุณอยู่ยังหวงแหนคุณอยู่ Queen ถือถ้วยนะคะ ยังถือคุณไว้นะบางคนแต่บางคนเรามีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งนะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันหรือเปล่านะคะตรงนี้นะ ถ้าตีตรงนี้หมอมินตีไปประเด็นแรกเลยนะคะบางคนเขาก็คิดถึงอยู่แต่เราว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องขัดแย้งกันตลอดก็ได้นะคะใบนี้นะ 6ไม้เท้า แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งหมอมินว่า เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บหรือมีคนทำอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเขาบอกเขา อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเพื่อคุณอยากมูฟไปข้างหน้ากับคุณเพื่อชัยชนะของคุณนะคะเนี่ยยังมีใจให้คุณอยู่ นะคะต่อหมอขอพูดนิดนึงนะคะว่าไม่มีใครรู้ดีมากกว่าคุณหรอก นะคะการให้อภัยบางคนรู้สึกผิดไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> ถูกไหม นะคะคนเราผิดพลาดได้ แต่ไม่ใช่ผิดซ้ำซากไม่มีใครมานั่งให้อภัยเราหรอกตลอดเวลานะคะถ้าคุณรักจริง คุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วล่ะนะคะถูกไหมทำให้มันดีขึ้น ขอดูว่าเขาคิดยังไงคุณนะคะทีนี้นะ เขาคิดยังไงนะคะกับธาตุน้ำ The Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณเป็นคนให้เขาเนาะให้สิ่งดีๆให้สิ่งต่างๆให้ใจให้ความรักให้คุณค่าแม้แต่ support เขารู้แหละเขารู้ว่าคุณดีถ้าอย่างนั้นคงไม่มี The Empress ตกตำแหน่งความคิดของเขาและสี่ไม้เท้าตรงนี้แล้วค่ะ เนี่ยนะคะอยากกลับมาเดินหน้าอีกครั้ง The Death พิจิกลัคนาพิจิกนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้ มันได้จบไปแล้วคุณเป็น Empress จริงๆของเขาเห็นไหมคะตีมา2ใบละ คุณยังเป็นคนที่ใช่เป็น Empress เป็นเบอร์หนึ่งในใจเขาไพ่ตรงนี้นะคะ เนี่ยสามไม้เท้ามัน เขารู้แล้วว่าคุณคือสิ่งที่ดีๆและใช่สำหรับเขา นะคะคือเนี่ย Justice เนี่ยเหมือนเขาเลือกคุณอะเนี่ยเสียดายรู้สึกผิดและเสียใจแต่อย่างที่หมอบอกนะเขารู้สึกผิดมากี่รอบแล้วนะคะบางคน นะคะเพราะว่าหมอเห็นไพ่วนเวียนมาหลายรอบแล้วไม่ใช่อะไรหรอกนะคะหนึ่งเหรียญคุณเป็นสิ่งที่มีค่ามากมายเลย ตอนนี้พออยากได้คืนเราก็มีค่านะคะ นะคะ Chariot กรกฎลัคนากรกฎหมอมินว่าเขาอยากวนกลับมาอีกครั้งเนี่ยอยากมาง้อคุณ นะคะเพราะว่าคุณเป็น Empress ในใจ นะไม่มีคุณรู้สึกว่ามันขาดบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นปัญหาเรื่องมือที่3เขาดึงใครเข้ามาแล้วพอไปไม่ได้ดีใจลึกๆอยากกลับมาเลือกคุณอีกครั้งรู้สึกผิดและเสียใจมากมายเลยตอนนี้อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ได้ด้วยนะ ไพ่ตีคู่มาอีกแล้วหมอมินว่าเขายังรักและหวงแหนคุณอยู่ยังคงคิดถึงคุณยังอยากได้คุณ บางคนจบไปแล้วนะคะห่างกันออกมาแล้วเพราะเรื่องมือที่3บางคนคิดอยากจะกลับมาบางคนมาง้อแล้วที่หมอเห็นนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์และชัดเจน นะคะคุณ ช่วงนี้นะคะหมอพูดเลยว่าชาวธาตุน้ำฟิกทุกคนที่เข้ามานะคะเขาต้องทำในสิ่งที่คุณนะคะอยากได้ข้อตกลงอะไรบางอย่าง หรือคุณเคยทุ่มเทให้ใครมาคุณอยากได้ความรัก นะที่มันทุ่มเทให้มันแฟร์ให้มันพอๆกันให้มันเท่าเทียมกัน เราเจ็บมาเยอะ มาดูกันแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ใน เดือนกันยานี้เนาะนะคะตรงนี้ สองถ้วยนะคะ ถ้าน้ำมีสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ6ถ้วย ถ้าไม่ใช่แบบนี้คือแปลว่าคุณคิดถึงคนเดิมคนเก่า แต่ไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเลยว่ามีคนมาง้อนะคะ ตรงนี้นะ สองถ้วยนะคะ โอ้9เหรียญ ถามว่าคุณรู้สึกหน่วงๆยังคิดถึงไหมคิดถึง แต่ตัวคุณ เริ่มหมอพูดก่อนนะ บางคนบอก move ได้ แต่บางคนเพิ่งเจ็บไง มาดูคลิปก็อ๋อหมอยัง move ไม่ได้ หมอเข้าใจ ใครเพิ่งเจ็บเพิ่งมีแผลมัน move ไม่ได้แล้วค่ะ มันต้องใช้เวลาไพ่ตรงนี้ แต่บางคนเจ็บมานานแล้วไง มาดูไพ่ไม่รู้กี่เดือนแล้วรู้สึกว่าทำใจได้ รักตัวเองมากขึ้น โฟกัสในสิ่งที่เราจะทำ9เหรียญเนี่ยเกือบเต็ม10นะคะ ถึงแม้จะเหงาบ้าง แต่เราก็เห็นคุณค่าของตัวเอง ดีกว่าไม่มีใครเห็น มาดูนะคะ เงินขึ้นอะ ช่วงนี้ได้เงินก้อนนะคะ จากโชคลาภก็ได้หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ แต่ถ้าเป็นความรักคุณบอกคุณอยู่ได้นะ The Fool หลุดออกมาแล้ว ถ้าใครกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เขาต้องทำ ตามเงื่อนไขที่คุณทำได้ รักคุณมากๆ ทำให้คุณเห็น เขาต้องพยายามอย่างยิ่งนะคะ จะมาบอกรักแล้วให้เราให้อภัยเลยน่าจะยากนะคะ ช่วงนี้เราบอกเราโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน เอาการเงินที่ดีเนาะ <laughs> ข้อความจากคนรักเก่าธาตุน้ำนะคะเนี่ย แต่มีแต่เงินขึ้นมาเต็มไปหมดเลย นะคะ มีความสามารถทำงานเก่งนะคะช่วงนี้นะ คะ มีเสน่ห์ด้วยนะ The Lover คุณอยากได้ความรักที่มั่นคง อยากได้ความรักที่มั่นใจ เติมเต็มให้คุณได้ ดูแลและเกื้อกูลกัน เป็นความรักที่ทำให้เห็นเห็นไหมคะ เห็นคนนี้ตอกเหรียญไหม แปลว่าความสัมพันธ์ คุณเห็นไหมเขาสม่ำเสมอ แปลว่า ต้องเอา เขาเรียกว่าใส่ใจสม่ำเสมอให้พอดี ความรักไม่ใช่ฉันรักคุณ แต่คุณหายไปไหนเป็น10วัน เพิ่งกลับมาคุยกับฉัน3นาที บอกรักฉันทุก10วันมันไม่ใช่ หรืออยากได้โอกาสนะคะ แต่ว่ามาทำอีก มันไม่เอา ไพ่พวกนี้คือผลการกระทำหมด คุณอยากได้ทำจริง พูดจริง และต้องใช้เวลานะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ หมอไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วย นะคะ คุณบอกมูฟไปข้างหน้าเนาะ นะคะ ถ้าคุณอยากตามมาคุณต้องทำให้เราเห็น คุณทำให้เรามีความสุขได้ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เอานะคะ เพราะหมออ่านจากจัติกตรงนี้นะ และ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง ที่คุณอยากเริ่มอะไรใหม่ๆที่ดี นะคะ ต้องชัดเจนกับคุณ มีคนมาง้อจริงด้วย มีคนรู้สึกเสียใจ มีคนอยากวนกลับมากำลังวางแผนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แต่เรารู้สึกว่าเรานิ่งแล้วเราเงียบแล้ว นะคะ กงล้อโชคชะตามันก็หมุนไปหมายถึงวันเวลานะคะมันผ่านไปทำให้เราเยียวยาหัวใจตัวเองได้ทำให้เรารู้สึกมั่นคงแล้วก็มั่นใจในตัวเองมีเงินมีงานมีความพร้อมทุกสิ่งอย่างแล้วเราก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีเราสวยขึ้นเราดูดีขึ้นเรามีเสน่ห์มากขึ้นเรามั่นใจมากขึ้นเนี่ยมีเสน่ห์มีคนมาจีบด้วยคนเก่าก็อยากวนกลับมานะคะ มาส่องด้วยนะช่วงนี้ หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ ธาตุน้ำดีกว่านะคะ สเตนมั่นใจ มากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นหนึ่งดาบความชัดเจนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ได้ใจอ่อนเหมือนเดิมแล้วนะคุณเข้มแข็งแล้วคุณอยากได้ความสุขนะ The Sun คนเก่าทักมานะ7เหรียญ ความรักในที่มันเหนื่อยมันทุกข์ใจคุณไม่อยากได้ละ The Star คุณมีความสุขดีอยู่ในพื้นที่ของคุณ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่คุณจะพยายามเทออกไปทีละน้อยนะคะรักตัวเองมากขึ้นและเข้มแข็งนะคะตรงนี้นะคุณไม่อยากได้อะไร7เหรียญคือ7ก็คือดาวเสาร์มันก็เหน็ดเหนื่อยนะคุณไม่อยากได้อะไรที่มันเหนื่อยละอยากได้อะไรที่มันชัดเจนมีความสุขละแต่มีคนติดต่อมานะคะแล้วหมอมินว่าคุณมีคนใหม่ด้วยเข้ามามีเสน่ห์นะคะดวงของคุณมีความสุขมากขึ้นดวงมหาเสน่ห์เลยแหละมีเงินมีบ้านมีรถมีแต่เงินขึ้นมามีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสถานที่ถ้าไม่ที่ทำงานก็ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้ดีขึ้น นะคะคุณมีความสุขในพื้นที่ของคุณมากมายเลย ขอบคุณนะคะชาวธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง คืออย่ามาเสียใจหรืออย่ามารู้ค่าในมันเวลาที่สายนะคะตรงนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ